เริ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ปี67นะคะ ต้อนรับปี68นะคะ
มี
เดี๋ยวนี้อวยพรหน่อย
สวัสดีจ้า ลูกหลานก็ให้เจริญเจริญนะจ้า ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะ
มา
แข็ง
มี
กินข้าวด้วยกันนะ
แรงแข็งแรงรวย
ไส้กรอก
คะ
รวยรวยรวย
มีไส้กรอกเปรี้ยวแล้วมีไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานนะคะ
อันนี้ไส้กรอกอีสาน
แล้วก็กุ้งปลาหมึกหมูย่างนะคะน้ำจิ้มแซ่บ
หมูย่าง แซ่บแซ่บเกาหลีเลย
ๆมากินด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวจ้า เอาใจเอาใจ
หมู
เอาหมูเอาหมู
กินเลยค่ะ
มากินด้วยกันเด้อป้องเอ้ย
ใช่
พนมไพรพนมไพรมา มีโอกาสก็สิลงไปอยู่ดอก กินตามมีตามเกิดเด้อ
ใช่
กินลูก ไส้กรอกก็มีอะไรก็มี
เนี่ยค่ะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซอสปูจะกินพีเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีไหม
เค็ม
จิ้มซีฟู้ด
พอดีบอก
มีไหม
เอาน้ำตาลใส่หรือเปล่า
ใครอยากกินตามก็กินตามได้เลยใช่ไหมแม่
คน
ค่ะ
จ๋า ใช่ไหม
กินเลยจ้าตามสบายตามสบาย
ไส้กรอก
ไปก่ออีสาน
อืม
เหรอ
ย่างมันแบบ
กระเทียม
เอาไก่ อร่อย
หมู
เอาหมูอีก
จานละจานข้างหลังอ่ะ ลองลูก
ข้าวด้วยนิดนึง
เอากุ้งไหมลูกใหญ่แกะให้
เขาจะกินหมูเขาอ่ะ
เคี้ยวเคี้ยวนะลูกนะ
มีไส้กรอกแดงนะคะ
ไม่ใช่เกาะแลแล้วก็ไม่ใช่เกาะปลา
กรอกแดง